สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพวกข่อยแล้วในเกมฟรีฟายมื้อนี้ข่อยก็สิมาเล่นด่านอิหยังก็เออ Cosmic Red <laughs> โอ้ข่อยบ่ถนัดครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นผู้ยิงดอกข่อยสิถนัดแตะสอนนะยิงคนอย่างเดียวมันคักขนาดเลย <laughs> ครับข่อยมันมีมันต้องแยกประสาทแม่มันต้องยิงเขาไปนำเลยครับ ไปนำแม่มันก็เลยสำหรับข่อยข่อยบ่ค่อยมักปานใดนะขอเป็นผู้ขับกันละกันเอ้ยขอเป็นผู้ยิงกันละกันผู้สอนท้ายกันละกันนะสกุลนะไปเฮาไปหาอันเหยื่อเฮาปะไปเลยไปเลยตอนนี้เฮามื้อนี้เฮาสิได้ที่ใดเฮ้ยอยู่หม่องป้ายอยู่หม่องป้ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นศัตรูแล้วเห็นศัตรูแล้วตุ๊ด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 แตกทำไมแตกทำไมแตกทำไมตายอยากเติบตายอยากเติบตายอยากเออกติกาการเล่นก็ประมาณว่าเอ่อเท่าที่ข่อยเล่นมาเด้อก็สิประมาณว่าให้เฮาไปสังหารคนก็ยิงรถเขายิงเขาให้มันตายนั่นล่ะก็สิส่ำนี้ตัวแม่นบ่แล้วก็ทางข้างมันก็สิมีหม้องให้เก็บกระสุนเก็บเก็บหิ้วเก็บเลือดจังซี่นะเอาเอามาแล้วมีตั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 วเพื่อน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 มีตัวเอาฆ่ากกไม้ละบานกูฆ่ากกไม้เพื่อนออกแข่งทีก่อนเอ้ยเอ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า ก็มา เอ็ม เจ็ดเก้า ก็แตกคือ เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ยแหละมักที่สุดแล้วสำหรับเป็นปืนที่แบบว่าปิดจ็อบได้ไวสุดปิดจ็อบได้เร็วสุดบักคักโอ้ยทางหน้าก็มีปัดขึ้นเดือดแต่ว่าเดือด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 เอามันเอามันเอามันเพื่อนเออเออบ่ตายล็อกบอแล้วบ่ฮอดโอ้โอ้ยิงยากแต่ว่าปืนห่านี่ <laughs> ปืนล็อกรถนี่แม่ปืนยิงรถยิงคนยากสำหรับข่อยเลยมันบ่ล็อกเป้าให้ข่อยจักเดียวมันคือว่าแล้วเนาะเขาบ่ได้จอดอยู่ซื่อเฮ้ยเดี๋ยวๆมาทางไหนอีกนี่แตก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 บึ้ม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 เอาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เอ็ม เจ็ดเก้า แตก เอ็ม เจ็ดเก้า ปิดจับตลอดปิดจับตลอดเลย เอ็ม เจ็ดเก้า ข่อยสุดยอดสุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้องซ่อมเกาะไปมันก็จะมีหม่องซ่อมเกาะสังเกตดีเด้อมีหม่องซ่อมเกาะอยู่ขวามือโอ้มีอีกตัวมีอีกตัวหัวหัวคือมวนแต่มันโอ้โคตรมวนเลยว่ะสำหรับข่อยเด้สำหรับข่อยโคตรมักเลยจานนี้โอ้ยมวนว่ะไปตามมันไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่าปืดมันมันมันนั่นนะมี red zone พร้อมเราสามารถจิ้ม red zone ได้พร้อมเด้อเห็นมุมขวามือข้างล่างวะนั่นนี่มันเป็นเอิญ <laughs> มันมันมันบังนั่นเลือดข่อยบัง <laughs> โอเค ไปตามตามตามแก้วเลยเพื่อนแก้วเอามันเอามันนี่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 เขาเชียร์ละสี่สิบกว่าเอามาถืออีกโอ้ยกูเสียได้กระสุนกูเด้เอามาถืออีกเฮ้ยสองคัน <laughs> เอาไหนเอาจังไหนไปยังไหนมาไหนอื้อแตกแก้วแก้วแก้วขามันพุ่นงอขึ้นงอขึ้นงอขึ้นงอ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 ไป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 ตามตามตามไล่มันพุ่นพุ่นอยู่คลองน้ำนี่ละเลียนเลียนไปพุ่นแก้วแก้วแก้วตามตามตามข่อยยิงอย่างเดียวละข่อย เอ็มเจ็ดเก้าเหลือสองนัดเออเออยิงมาถึงโอ้ยหาขวยทำไมทำไมทำไมยิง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 มาถึงยังนัดอ่ะโอ้มุนเอเล่มุนเอเล่เดี๋ยวตายอ่ะตายแค้นนะวะมันบ่แม่นหยังดอกมันยิงมาถึงเบิ่งนะมันบ่ล็อกเป้าให้ข่อยเบิ่งเบิ่ง <laughs> มันบ่ล็อกเป้า <laughs> อ้าวก็ยังยิงไปอยู่นะทุกคนนะก็ยิงไปเรื่อยๆนะยิงไปเรื่อยๆแต่บ่ตายจากเทียบ่ตายจากเทียมันก็ยิงเข้ากันวะโอ้ ยโอ้ยขันอันสีฟ้าเบิดนี่คือตายไว้เออจบจบตายหนักตายเขียน นี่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 กลับไปเอาของมันสิมีกระสุนแน่เออเขียวว่าเขียวเนี่ยมาสามนัด เอ็ม เจ็ด เก้าค่อย สี่นัดตัวนี้ มา ล่าต่อ พี่ใส่วะ ป๊าด ขาไปสิบตัว สุดจัดไปเลยบอก ขาไปสิบตัวแล้ว น่ามาคนต่อกันพี่น้องเอ๊ะนั่นเด้นั่นเด้เออปืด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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยิงยาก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 โอ้ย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 เลส้นกับพ่อเลส้น เอามาทีละโอ้ยกูยิงยังเนาะเอามาทีละ <laughs> เขาถือเลยถือเลยโอ้หลาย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 เบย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 มาทีละมาทีละมาทีละมาสู้กันมาสู้กันมาสู้กันอู้ยมวนคักมวนคัก จะต้องตายจะต้องตาย จะต้องตายเจอข้าแล้วจะต้องตายอย่างเดียว <laughs> ว่าละตัวว่าละตัว เอา แม่นยัง <laughs> พูดโซเฟอร์ก่อยไหม โซเฟอร์ก่อยไปไปต่อต่อเหลือจากตัวนี่เหลืออยู่แปดคน อยู่ใส่เบอร์เลยพี่น้อง เอ๊ะเนี่ยจะเอ๊ะจะเอ๊ะมาตะฟักจะเอ๊ะมาตะฟัก ฟักแป้งเบยเบยเบยคิดจังไหนเอาเอ็มเจ็ดเก้ายิงระยะนี้ <laughs> กูยังว่างว่างเอาสิเอาสิมาสิมาสิไปสิไปสิไปสิมาตาย บุ๊บเอามายิงโอ้ยกระสุนเบิดตัวนี้ห้ากว่ากระสุนเบิด <laughs> ว่างัน เอ็มเจ็ดเก้าเจะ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 ตาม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 ลูกเดียวตามลูกเดียวตายตายเอ้าก็บ่ขึ้น damage damage ก็บ่ขึ้นเอ้าเกิดยังขึ้นนี่ เออเอออ้าว What the fuck เขาว่าตาย โอ้ย damage มันบ่ขึ้นให้ข่อยเนาะสุขุสุคนกูก็เสียดายแต่ว่า ป้าจิโท ป้าเสียดายวะ จัดอีกเที่ยๆมืออื่นเด้อเจอกันมืออื่นมืออื่นต้องได้ที่หนึ่งว่ะมืออื่นต้องเอาที่หนึ่งเฮาเจอกันไหมบาย